สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุคนค่ะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน มาฮอดมาถึงแล้วนะคะ ที่ทรายมูลจังหวัดยโสธรค่ะ ตามอีหลาอุงอิง ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาที่ทรายมูลมื้อนี้นะคะ ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามเบิ่งคลิปวิดีโอต่างๆกับสาวน้ำยืนที่ช่อง YouTube ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอน ติดตามสาวน้ำยืนที่เพจ Facebook นะคะอ่าเอิ่นว่า Facebook แฟนเพจเนาะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาทักทายกันนะคะ แต่ว่าอ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สาวน้ำยืนตอนเนี้ย
แม่อยู่ไส
ถามหาตั้งแต่
เอาบ่
ตั้งแต่เว้นแหละแต่แต่บ่ายสองพุ่น
แฟนคลับบ่แม่
โอ้ยเบิ่งชูมือนั่นละ
เบิ่งซูมือเบิ่งคลิปเบิ่งซอยในเด้อ
คือว่าถามหาอยู่คือว่าพันมาจักเที่ยว่าสั่นก็เห็นแต่แฟนหยัง
จ้ะ อันเห็นมันห่อนหลายกันเลยว่าเดี๋ยว
เพิ่นหนูเพิ่นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงมาดอก
ไก่ไก่ check sound จังลงมาน่ะนะคะแม่
น้องย่างน้ำก้นน้อง
จะไปไสล่ะนี่
เอาผ้าไปไว้เขาก็อาบน้ำแล้ว
อยู่บ้านนี่บ่คะ
บ่มาแต่ไก่อยู่
มาแต่ไส
ปูนมาแต่ทางไอเบียร์สดตะวันแดงพุ่น
อ๋อจ้าจ้าจ้า
จับจี พี เอส มาเขื่อนบ่เคยเลาะ
แม่นบ่เอาเอา
คันบ่ว่าสาวหน่อยบ่เลาะ
มาม่วนนำกันเนาะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ มาจากไทยขอบคุณค่ะ มาหอดมาถึงพี่น้องก็ถามหาคือว่าว่าสันเนาะขอบคุณค่ะ พี่น้องค่ะ ขอบคุณได้หลายคิดฮอดคิดถึงกันกะเบิ่งคลิปวิดีโอให้หลายๆเด้อเว้าสู่กันฟังพี่น้องค่ะ ตอนนี้ใกล้จะสองแสน sub แล้วคำว่าสองแสน sub นั้นจริง ๆ แล้ว ดีใจพี่น้องดีใจที่มีจำนวนผู้ติดตามหลาย แต่สิ่งที่จะดีใจยิ่งกว่านี้ คือสาวน้ำยืนจะได้แบ่งรายได้จากช่อง YouTube จากเพจมาเป็นมาลัยน้ำใจให้อีหลาอุงอิงกับบอสโจ อันนี้ตั้งใจไว้จะให้ทุกเดือนนะคะ ซึ่งในส่วนรายได้นะจะเกิดขึ้นจากไสเกิดขึ้นจากจำนวนเวลาที่ดู เหมือนยอดวิวแล้วก็จำนวนเวลาที่ดูนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีผู้ติดตามหลาย แต่ถ้าหากว่าคลิปบ่มีคนเบิงดน แบบบ่มีเวลาของการเบิงกับบ่ได้เป็นเงินเด้อพี่น้องเด้อเพราะฉะนั้นผู้ใดจะซอยสาวน้ำยืนก็คือ รบกวนให้พี่น้องเบิงคลิปวิดีโอให้จบนะคะ ทุกคลิปวิดีโอที่สาวน้ำยืนเอาลง เบิงให้จบพี่น้องเบิงหลายๆรอบก็ได้นะคะ อันนี้จะมีรายได้เกิดขึ้นแล้วก็จะมีอ่ามาไล่น้ำใจให้อีหลาอุงอิง กับบอสโจทุกเดือนตามคำมั่นสัญญาที่สาวน้ำยืนได้ได้เว้าไว้นะคะ พี่น้อง แต่ก็ขอบคุณค่ะผู้มาติดตาม ทั้งผู้ที่เป็นฐานใจเดิม อ่าแสนสองหมื่น sub ตั้งแต่ก่อนที่สาวน้ำยืนจะมาทายอีหลาแล้วก็ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาตอนนี้ก็ อ่าหกเจ็ดหมื่นเนาะแม่นบ่เดี๋ยวจักหมื่น <laughs> ไล่ซอยกันเด้อพี่น้อง <laughs> ฐานใจเดิมนี่แสนสองอ่าตอนนี้เพิ่มมาเจ็ดหมื่นกว่านะคะมองนี้ก็ต้องขอบคุณได้หลายแต่ว่าสิ่งที่เฮาจะมีรายได้ได้เกิดจากการดูนะคะเบิ่งคลิปวิดีโอยิ่งเบิ่งหลายจำนวนชั่วโมงหลายนั่นคือรายได้บ่ได้เกี่ยวกันกับผู้ติดตามนะคะพี่น้องผู้ติดตามหลายรายได้น้อยหน่อยจังสิก็มีเด้อค่ะ <laughs> คือสังเกตยอดวิวเห็นบ่พี่น้อง ยอดวิวที่สาวน้ำยืนมีบางบางยอดวิวบางเทื่อนั่นแค่ แค่อ่า หลักพันหลักร้อยจังซี่นะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าก็ถือว่าเฮากะบ่บ่ทันมีรายได้หยังจังซี่นะคะเพราะฉะนั้นจำนวนผู้ติดตามเยอะคนต้องเบิ่งหลายนำเด้อพี่น้องค่ะ <laughs> คนต้องเบิ่งหลายนำแล้วก็เบิ่งจำนวนเวลาให้หลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเบิ่งให้จบค่ะเบิ่งให้จบทุกคลิปนะคะเบิ่งให้จบทุกคลิปผู้ลางคนบอกว่า เบิ่งให้จบแล้วก็บ่ข้ามวิดีโอบ่บ่ข้ามโฆษณานำอุ้ย จริงๆแล้ว <laughs> ลางเทื่อก็มีข้ามอยู่ดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าถ้าผู้ใดบ่ข้ามนี่ก็ขอบคุณหลายๆเด้อถ้าโฆษณายาวหลายก็ลางคนเพิ่นก็ข้ามอยู่ก็บ่ได้ว่าเนาะแค่นี้ก็ดีใจดีใจพี่น้องแต่สิ่งที่ขอก็คือพี่น้องเบิ่งคลิปวิดีโอให้จบนะคะในแต่ละคลิปเป็นกำลังใจซอยกันเนาะ ตอนนี้ร้านค้าร้านขายพี่น้องคะเพียบเลยทีเดียวนะคะ บรรยากาศหน้างานสนามกว้างกว้างพี่น้องเอ่ย อันนี้ตกลงเป็น อ่า <laughs> สนามจัดหมอลำมือนี้หรือว่าเป็นสนามบินกับบ่ฮู้พี่น้อง <laughs> เดินเดินสนามบินว่าว่าซั่นเนาะกว้างกว้างอีหลีพี่น้องค่ะ บรรจุคนนี่ถ้าเต็มนี่ว่าเป็นสาหาหมื่นบุญแล้วนะคะ สนามกว้างแห้งแล้วเป็นงานเจ้าภาพให้เบิ่งฟรีมื้อนี้นะคะ เป็นงานที่อ่าบ่ได้เก็บบัตรเด้อพี่น้องเด้อเจ้าภาพให้ชมฟรีเพราะว่าเพิ่น ได้ยินว่าเป็นงาน งานหยังก่อนละมื้อนี้ฮะ <laughs> เดี๋ยวจะสิไปถามเพิ่นเนาะรายละเอียดต่างๆแต่ที่ฮู้ก็คือมื้อนี้ ชมฟรีนะคะเจ้าภาพจัดให้ชมฟรีสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับ อ่าอีหลาอุ๋งอิงเฮานะคะ โอ้พี่น้องคะ เวทีเครื่องเสียง สนามกว้างเป็นกว้าง นอนเบิ่งก็ได้ค่ะมื้อนี้พี่น้องสนามกว้างหลาย <laughs> บ่ต้องแย่งกันเลยค่ะมื้อนี้มื้อคืนอยู่จัตุรพักตรพิมาน ว่ากว้างอยู่พี่น้องแต่ว่าแคบไปโดยปริยายค่ะบ่มีหม่องสิยืนเหลือล้นออกจากนอกวัดเข้าบ่ได้คือมันบ่มีหม่องยืนเลยนะสาวน้อยยังเลยลึกตนเขาเจ้าเข้าแถว เข้าแถว แบบเต็มหน้าวัดเลยทีเดียวนะคะ อุ้ยก็กว้างอยู่นะแต่ว่าคือสิล้านแตกอยู่ดอกมื้อคืนนี่พี่น้องเก็บบัตรหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมื้อคืนแต่มื้อนี้เนี่ยเจ้าภาพใจดีให้ชมฟรีเนาะ เพิ่นจัดงานบุญบั้งไฟพี่น้องค่ะ เบิ่งที่หลังสาดเด้นี่พี่น้องทะเลสาด ทะเลสาบ <laughs> สุดยอดมาก ทรายมูลยโสธรสุดยอดอีหลีเด้อค่ะเด้อปรบมือให้เลยโอ้ยสาดตอกกกลักไว้น้ำพี่น้อง <laughs> ยานสาดเสียตอกกกลักไว้น้ำสวัสดีค่ะ ปูละบ่คะสาดปูละบ่
ยังค่ะแต่ว่าระวังว่าอันต้นไม้พระซะเด้
จ้ะบ่อึดหมองนอนเนาะมื้อนี้ <laughs> สวัสดีค่ะที่กว้างหลาย นอนเบิ่งก็ได้แม่มื้อนี้
เต็มเบิดละค่ะ
ที่กว้างหลายเอานี่ก็ได้
อันเขียวๆนั่น
พอดีนี่อย่าไปไกลแห้งนี่แถวนี้พอดีค่ะแต่ว่าระวังแต่ลำโพงค่ะคุณยับไปทางในคุณแน่ค่ะยับไปในแน่
นั่น ผู้น้อยๆนั่นอันสาวน้ำยืนอยู่บ่นี่
จ้ะ แม่นค่ะแม่แม่นค่ะแม่
โอ้ยน้อ
มาแต่ใส่ละค่ะแม่
มาแตาพุ่นเด้มุกดาหารพุ่นเขตมุกดาหารเขตเรื่องนุกท่าพุ่นเด้ค่ะ
โอ้เรื่องนกค่ะ จ้า
นั่นน้อยๆนั่นน้อยๆนั่นน้อยๆนั่นหลานนั่นมัน
ร้านบ่ไผ
เอฟ ซี ตัวจริงเลยนั่น
เอฟ ซี ไผแม่
เอฟ ซี อุ๋งอิ๋ง เอฟซี
<laughs>
อันอัน บอสโจ
เบิ่งในคลิปบ่
เบิ่งอยู่ในคลิปโทรศัพท์เพิ่น
เขาทันสมัยเนาะซุมื้อเนาะ
ท่านสมัยค่ะ
เปิดเบิ่งเปิดให้ยายเบิ่งนำบ่
เอ้ยเปิดให้คนละเคียงเลย
โอ้คนละเครื่องเลย
เพิ่นร้องได้เบิดนั่นจังว่าเพิ่นอยากมานั่นเพิ่นร้องได้เบิดนั่นผู้น้อยๆนั่น
แม่นบ่คะ ใส่เบิ่งไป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 พาหนูไปหาลองได้ว่าซั่น
เอาเอาร้องได้ร้องได้มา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 
ไปเบิ่งสิให้ฮ้องเพลงอันพี่อุ๋งอิ๋งให้ฟังเบิ่ง
อันอันอัน
ฮะ
ก็สิได้เบิ่งนั่นเบิ่งสาวน้ำยืนพร้อมเด้อค่ะ
ค่ะ
เบิ่งเบิด
ขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณค่ะย่างเหยียบสาดเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นอยากให้เพิ่นไล่ให้เบิ่ง งานใดงานใดก็ได้
<laughs> ย่างเหยียบสาดก็เจ้าแล้วพี่น้องเอ้ยบัดตานี้ผู้ใดมาฮอดก็สะบัดเอาไม้เด้อค่ะเด้อ <laughs> ย่างเหยียบสาดเพิ่นแล้วบัดตานี้เอาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ตามมาหาอันตัวน้อยๆนั่นเพิ่นว่าหลานฮ้องเพลงเก่งว่าซั่นใส่เบิ่ง
นี่ร้องเพลงงุ้งยิงมาตั้งแต่
แม่นบ่ลูกไหน อยู่ไหนไปใส่ล่ะพอดีหนูใส่กล่องทางนี้จ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมานี่เบิ่งลูกล่ะ
แฟนคลับอุ้งหญิงเร็ว เร็ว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 
มาหาป้าเบิ่งล่ะมานี่เร็วมานี่เร็วลูกเร็ว มาฮ้องให้ป้าฟังแหน่เร็วมาฮ้องให้ป้าฟังแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมิวก็จะดูในอะไร ยูทูบ ของบอสโจนะ
เร็วๆร้องได้ให้หนึ่งร้อยเร็วๆมานี่มานี่
หนึ่งร้อย
มามาเร็วๆเร็วๆฮ้องได้ให้ร้อยหนึ่งเร็วๆสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมานี่ลูกเร็วมามาฮ้องได้ให้ร้อยหนึ่งเร็วๆมาเร็วเร็วเร็ว
ไปไปถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปไป
เร็ว เร็ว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 เอาไปซื้อขนมนี่เร็วๆ โอ้ย
อยู่ไปเร็ว
ได้ได้ยินยายว่ามามาพี่อุ๋งอิงบ่ลูกบ่มาให้มาบอก มาบอกกับป้าเบิ่งมาพี่อุ๋งอิงบ่
แต่เรื่องหอดอัน
ว่าจ้ะซื้อซื้อหยังลูกหนูซื้อหยังคะ
ออกเด้อนี่
อ่าพูดชัดเจนเลย น้องหยังก็ลูก
น้องมิ้วทำดี
มานี่เลยลูกมาใกล้ๆกล้องเลยลูกมาเร็วเร็วเร็ว มาเร็ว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 จะได้เป็นพี่อุ๋งอิงสองนี่เร็วเร็ว
อย่าอยากอายเด้ เร็วๆนั่นเห็นบ่นี่แม่สิพาไปอัน
สิพาไปออดิชั่นนี่เร็วเร็วลูกเร็ว
อันหา บอสโจนี่
สิพาไปขึ้นไปเต้นแล้วมื้อนี้เร็วก็ไปเต้นกับลำเพื่อนนี่เร็ว
เอ้ยแน่นอนเด้อ บ่อยากอันนั้นเด้อยากอายเด้มิว
<laughs> หันมานี่ลูกมาหาป้าเร็วโอ้
น้องมิวทำได้ดี
ต้องบ่อายได้ลูกถ้าถ้าถ้าอยากเป็นนักร้องต้องบ่อายได้ลูกอ่า เอาพัดก่อนตอนนี้ฮ้อนตอนนี้ฮ้อนอยู่
ไปไปเบาไปเบาสวัสดีค่ะชื่ออะไรเป็น FC ใคร
อ่ะลองสวัสดีแนะนำตัวเบิ้งลูกเอาแนะนำตัวเบิ้ง
เป็น FC ใคร เป็น FC ใครโอ้ยอยากอาย
โลอยากอายอยู่พี่น้องเอ้ยเอาคุยกับยายก่อนก็ได้เนาะจ้ะกินข้าวแล้วบ่คะแม่
ยาย ห่อเขามานั่งพุ่น
ยังห่อเขามานำเด้
นี่ห่อเขามานั่ง
ปิ้งปิ้งไก่ได้
พี่
ได้ยัง
ปิ้งไก่ใกล้บ้านมากินน้ำกันเลยเนี่ย
ปิ้งไก่บ้านพี่น้องเอาบ่ว่าตานี่เอาแล้วได้มองกินข้าวแล้วพี่น้อง
ห่อเขามานำเด้ เขากัน
ได้
ปิ้ง
หนึ่ง
มองกิน
ไก่บ้านตัวหนึ่งคนนี้มาหน้ามัน
เออบ้านหิวข้าวบ่ลูกกินข้าวกันเดี๋ยวจังห้องก็ได้เนาะกะสันสิแม่นหิวข้าวอยู่บ่
เขากันหนึ่งใหม่ๆเด้ อ สอนยืนตะกอน
จ้ะแม่นเนาะแม่เนาะ
นี่ล่ะพอดี
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะเมื่อกี้น่ะจบแบบว่าเท่เหรอใช่ไหมโอเค
หิวข้าวอยู่ ให้ ให้ลูกกินข้าวกัน
จบแบบว่าเท่ก็ร้องเพลง
ได้อยู่บ่ลูกจบแบบบ่เท่ก็ได้บ่
โอ้
เอากินข้าวเสร็จแล้วห้องให้ฟังเด้อเอา
โอ้
นั่นโอ้
อ่า
แย่แล้วจะเห็นเรียก
ย
จ้ะ
ให้ต่อ
อีหยังก็ลูก
อะไรนะ
เห็นว่าน้องน้ำเพื่อนยังห้องเลยสามขวบหนึ่ง
เออ
อืม สงสัยสิหิวข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมิวก็ร้องจบแบบว่าเท่
ดีเด้อ
เดี๋ยวหิวหิวข้าวอยู่เดี๋ยวให้กินข้าวกันเด้อว่าสันนะคะ
พูนเห็น
คุณเวทีเครื่องเสียงก็สิแล้วล่ะพี่น้อง
ไล่สดมามาหันแต่ว่าไล่สดมามาหันลบออก
ค่ะ บ่ โอ้ บ่ค่อยได้ไล่อันเขาคุมไม่ไล่อยู่เดียวนี่นั่นเอาไว้เท่านาก่อนค่ะ <laughs> เอาไว้พร้อมกันนี่ก่อน
ใหญ่ขึ้นมาก
เอาสิพี่น้องคะตกลงจะห้องบ่ลูกตอนนี้ ร้องอยู่เนาะอ๋อกินเสร็จก่อนเนาะหิวอยู่
อัน
อ่าร้องอยู่ห้องอยู่ห้องอยู่ว่าสั่นเอาเดี๋ยว ถ้าถ้าพักไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ล่ะ หญิงนะมันจะได้เพราะๆเข้าใจไหม
นี่พี่น้องคะน้องมิวกินข้าวกินน้ำแล้วบัดตานี้สิพร้อมแล้วเด้ นักร้องพร้อมหรือยังคะ
พูนเห็นบ่
นักร้องว่าท่านพร้อมพี่น้องแต่ว่าติ๊บพร้อมแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ติ๊บพร้อมแล้วว่าสั่นแต่ว่านักร้องว่าท่านพร้อมพี่น้อง
พูนเห็นบ่ แอป แอปแอปที่มีแต่ผู้เฒ่าๆเด้หันมีแต่เฒ่าๆไปเด้อ
โอ้ ยปานที่วงอิงเนาะ บ่ท่านได้ห้องซ้ำได้ติ๊บก่อนแล้ว
นาน
เนี่ยแบบเดียวกันเลยลูกเห็นบ่ อันนักห้องว่าท่านพร้อมแต่ว่าติ๊บพร้อมแล้ว
กำลังกินน้ำอยู่
อ้าว
กินหรือยังนี่แม่
พร้อมหรือยังคะ
กินพอหรือยังลองก่อนค่อยกินได้ไหม
พร้อมหรือยังเอ่ย อันนักห้องก็หิวเข่าวพี่น้องค่ะ
ตะไกลติ
นักห้องมาแต่เรื่องนกท่านักห้องมาแต่ไก่ก็หิวเข่าวมาน้องน้องมิ้วลูกมามาน้องมิ้ว
มาแต่หาโมงเนาะ ไกลจากเรื่องนี้ติดอำนาจพุ่น
มาร้องก่อนแล้วค่อยไปกินเกาะต่อมาเร็ว
บ่แม่นอำเภอเรื่องนี้พูนติดเขตอำนาจ
กินเข็ดอ๋อจ้าจ้ามาลูกมาอ่ะเอาจบแบบบ่เท่บ่ลูกหรือจบแบบเท่ๆเปิดคอได้เลยเปิดคอได้เลยเปิดดนตรีให้ลูกน้ำมา
เขตบ้านสุดเขต จะเอาจะเอาจบแบบเท่ๆหรือจะเอาแบบหนึ่งข้าวให้แม่ อ่า
โอ้ยมาคุ้มเอานักห้องอีหลีได้เดียวนี่พี่น้อง
เต้นแบบใหม่หรือจะเต้นแบบเก่า
เต้นด้วยก็ได้นะลูกเต็มที่เต็มที่
นี่ไงจบแบบว่าเท่นี่นี่
อ่าเอาเพลงอะไรเอาหนึ่งเข่าให้พ่อแน่ก็ได้
เอาเอาเอาหนึ่งคอเอาไปไปลอง
โอเคยืนเลยเอาโชว์เต็มที่
เอาไปยืน
นักร้อง
เออนี่นี่ไปตรงนี้ไปตรงนี้ทำไมมันชอบโฆษณาแบบนี้
ยืน
เอาก็วัดโจต้องโฆษณา
ข้ามโฆษณาไปก่อนลูกตอนนี้เรารีบเออเอา
อ่า
ยืนเลยลูกเต้นเลยลูกเอาเบิ่งละปัตตานีพี่น้อง อ้าวจัดไป ว่าเต้นบ่ลูกเต้นเป็นบ่
เต้นไหมเต้นเต้นเต้นได้ก็ได้พี่อุ๋งอิงยังเต้นเลยน่ะ
โอ้ย เต้นน้ำบ่ได้บ่ลูก บ่เต้นบ่ลูก
ฮะ
เอาไม่เต้นก็ไม่เป็นไร โอ้พี่น้องค่ะมาฟัง น้องมิ้วจะออดิชั่น
ตามนะ
ดังๆลูกดังๆไม่ได้ยิน
ลูกสาวเอาแต่นั่งเลื่อนเบิ่งแต่ติ๊กตอกใส่ไปหนึ่งเขาก็ตอบว่าสีหนึ่งดอกจังมันอยากแต่ตอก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 บ่เข้าใจวัยรุ่น
น่าจะเต้นด้วยเนาะ ดังๆลูกดังๆขอเสียงหน่อยค่ะเต้นลูกเต้น
ลองดังๆลุกขึ้นเต้น ลองดังๆลูก
รุ่นยุคไม่ต้องตามสมัยให้ฉันก็กระแสไล่วันตามพีติ๊กตอกที่เขาว่าเข้าใจวัยรุ่นยุคนี้ดอกมีแต่สับปักกอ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 กว่าเข้าใจวัยรุ่น
เอาเต้นลูกเต้นเต้น หันหน้ามองกล้องแน่ลูก
ศูนย์แท้เด อันควายรุ่นใหญ่ อีพ่อขอไล่ลาย หนึ่งเขาให้พ่อ ว่าพี่ดาวติ๊กตอกขอเวลาซาก่อนอีพ่ออย่าใจร้อนขอสักห้า
มองกล้อง
นาที เขาสาก่อนและจังมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นกินมาให้เขากินตอนนี้ที่เป็นหวานหวานก็ยังบ่ไปสักที
เสียงดังๆลูก
ลูกสาวตัวนี้ ไปหนึ่งเขาทำแม่ แม่แม่ แม่
โอ้ยเต้นนำหน้าลูก
ลุกขึ้นเนี่ยเต้นบอสโจจะจะได้นั่นแน่ลูกลุก
พ่อ เอ๋
เต้นเต้น
ยพ่อจ้า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝันที่เล่นติ๊กตอกบ่แม่นแค่เล่นไปวันวัน อยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดันต่อติ๊กตอกสายฝันทุกคนจึงจะ สบายลูกอัดคลิปนี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป หนึ่งเขาให้พอ เด้อ
เออพี่น้องค่ะเอาเอาซ้ำนี่ก่อนก็ได้นะอ่ะหรือจะลูกเต้นวะลูกลูกเต้นวะลูกเต้นวะอ่า
ลุกเต้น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 บาทเดียว
ลูกเต้นวะโอ้เก่งๆนะจะเต้นเป็นเนาะเอาเอาซ้ำนี่ก็ได้เอาซ้ำนี่ก็ได้เลยอ่ะหรือจะเต้นเอาตู้ขึ้นเต้นเร็ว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 ติ๊บความแล้วเอาเอาเอาให้ติ๊บให้ติ๊บให้ติ๊บ
เต้น เขาเต้นเก่ง เต้นเต้นเลยเต้นเลยอ้าวเต้น เอาเต้นเลย
ให้ติ๊บค่ะให้ติ๊บก่อนเอาเอาเต้นเลยทีนี้ลูกเต้นเลย
สวัสดีค่ะเอาเต้นเลยทีนี้เอาเต้นเลยทีนี้ลุกขึ้นเต้น เต้นเต้นโชว์หน่อย
เอ อโอ้
ช่วยรุ่นใหญ่
บ่อายลูกบ่อายเลย เราเก่งไง
ขอหลาย
เราเก่งไงลูก
หนึ่งเขาให้พอ ทอน ว่าพี่ดาวติ๊กตอกขอเวลาสักกันให้พ่ออย่าใจร้อนขอสักห้า นาที เป็นเขาสากอนและจังมานอนเล่นไปเอาน้ำเย็นกินมาให้เขากินตอนนี้ที่เป็นหวานหวานก็ยังบอกไปสักทีลูกสาวตัวนี้ ไปดึงเขาทำแม่ พ่อเอ๋ยพ่อจ๋า ลูกกำลังหาคอนเทนต์สร้างฝัน ที่เล่น TikTok บ่แม่นแค่เล่นไปวันวันๆอยากเป็นนักร้องแต่ลูกบ่มีคนช่วยดัน จาก TikTok สายฟัน
เป็นลูกสาวหลาพ่อโจอีกเด้อนี่
ฟันมันก็ สบาย ลูกอาทิตย์นี้จะเสร็จตอนไหน แล้วลูกสิไป หนึ่งเขาให้พอ
หนึ่งเข้าให้พ่อ
เด้
ยิ้
อ
วเก่งหลายพี่น้องคะเก่งหลายเก่งหลายเอาสู้สู้ ปรบมือให้หน่อยโอ้ น้องมิ้วนะคะโอ้ยอยากให้พ่อหยุดเอาขึ้นไปออดิชั่นเท่ๆเนาะเก่งมากลูกแต่ถ้าหนู
เพลงอันนั้นน่ะลูกเพราะดีแม่ว่าเพลงอะไรน่ะ
อ่าเก่งมากลูกเก่งมากจ้าจ้าเอาเก่งมากนะลูกนะ
จบแบบประเทศน่ะ เดี๋ยว ขอบคุณค่ะ
เก่งมากน้องมิวถ้าหนูถ้าหนูมีความสามารถแบบนี้ถ้าหนูยิ่งเต้นหนูยิ่งจะเก่งมากนะลูกนะจ้าจ้า
เออ
เออไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวก็เต้นเนาะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณอาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ขอบคุณหลายๆแม่ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ร้องเพลงจบแล้ว
ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามค่ะเดี๋ยวจักหน่อยจะ
เอาจบแบบประเทศให้
มีการ check sound นะคะเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวติดตามกันอยู่ตอนนี้นะคะขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะอันช่องไดนอจ้า
เรา ช่องดีเจสาวอีสานมักมวนฝากช่องในเด้อจ้า
สาวอีสานมักมวนจ้าจ้า
จ้าฝากด้วยนะคะฝากช่อง
จ้าฝากดีเจสาวน้ำยืนน้ำเด้อค่ะจ้า
ได้พี่กดแล้วกดติดตามแล้วค่ะ
จ้า จ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่น้องคะคลิปนี้ยาวแน่แล้วเอาไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะเดี๋ยวพอกันที่คลิปต่อไปนะคะอยู่ดีมีแห้งหักแพงแบ่งปันค่ะสวัสดีค่ะ